การระเบิดอันยิ่งใหญ่ของดาวยักษ์ เป็นอะไรที่จักรวาลนี้เคยเห็นมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนในประวัติศาสตร์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ได้เห็นการระเบิดครั้งใหญ่ของดาวในกาแล็กซี่ข้างเคียง เมฆแมกเจลแลนติกขนาดใหญ่ การระเบิดของมันส่งผลกระทบอันยิ่งใหญ่ต่อเรา ดาวฤกษ์อย่างดวงอาทิตย์ ก็ปลดปล่อยแสงซึ่งเป็นผลจากนิวเคลียร์ฟิวชันที่อยู่ในแกนของมัน ดาวนั้นเกือบทั้งหมดสร้างจากธาตุธรรมดาที่สุดก็คือ ไฮโดรเจน อุณหภูมิที่สูงและความดันภายในแกนของดาวเป็นเหตุผลให้ไฮโดรเจนรวมกับฮีเลียมซึ่งทำให้เกิดพลังงานและดาวส่องประกายสว่างไสว นี่คือสถานะปัจจุบันของดวงอาทิตย์ หลังจากที่ดาวส่องสว่างมาเป็นเวลานาน ไฮโดรเจนที่แกนกลางจะหมดลง จากนั้น ไฮโดรเจนของมันและฮีเลียมเริ่มรวมตัวกัน และผลิตคาร์บอน ออกซิเจน และธาตุใหม่ๆ อุณหภูมิที่แกนกลางสูงขึ้น ดาวเริ่มขยายตัวออก และเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงไปเป็นดาวยักษ์สีแดงเหมือนกับบีเทลจุยส์ สุดท้ายเมื่อเหล็กถูกสร้างขึ้น นิวเคลียร์ฟิวชันก็จะหยุดลง ดาวไม่สามารถรองรับขนาดอันใหญ่โตของมันได้และก็เริ่มพังทลายลง แรงดันในแกนของดาวจะรุนแรงขึ้น และทำให้เกิดการระเบิดครั้งใหญ่
เมื่อ shock wave เคลื่อนตัวออกจากพื้นผิวดาว เราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าเออเราเรียกว่าซูเปอร์โนวานะครับ ผู้ที่สังเกตเนี่ยจะสามารถเห็นปรากฏการณ์บนท้องฟ้าอันสดใส และมันงดงามมากครับ
เมื่อซูเปอร์โนวาระเบิดขึ้น พลังงานมหาศาลจะสร้างแร่ธาตุต่างๆที่หนักกว่าเหล็ก และกระจายอยู่โดยรอบ แร่ธาตุต่างๆถูกสร้างโดยดาวที่ลอยอยู่ในอวกาศ ตลอดช่วงเวลาอันยาวนานแร่ธาตุจะมารวมตัวกันอีกครั้ง หลังจากนี้ โลกถือกำเนิดขึ้น และยิ่งไปกว่านั้น สิ่งมีชีวิตต่างๆก็ก่อตัวขึ้น ทั้งหมดนี้ต้องขอขอบคุณการระเบิดของดาวที่ตาย เพราะมันทำให้เรามีวันนี้
ถ้าเปรียบดาวก็เหมือนโรงงานนะครับ แร่ธาตุที่สร้างก๊าซแล้วก็สร้างฝุ่น นี่คือตัวอย่างที่พวกเราได้จากดวงดาว เป็นมรดกครับ คุณและผมเราต่างก็เป็นลูกๆของดาวที่ได้ระเบิดไปแล้วนะครับ
นี่คือแคสซิโอเพีย เอ ส่วนของดาวขนาดใหญ่ที่เหลือจากการระเบิดซูเปอร์โนวา เป็นไปได้ที่มันจะสร้างแร่ธาตุต่างๆมากมายขึ้นมา สีแดงคือเหล็ก สีเขียวคือซิลิคอน นี่คือส่วนที่เหลือหลังจากซูเปอร์โนวา แคลปเนบูลา เมฆของก๊าซและฝุ่นกระจัดกระจายออกมาด้วยความเร็ว หนึ่งพันสามร้อย กิโลเมตรต่อวินาที เพราะแบบนี้แร่ธาตุต่างๆจะกระจายข้ามจักรวาลเมื่อดาวเกิดระเบิดขึ้น จากบันทึกทั้งหมดในประวัติศาสตร์ การระเบิดซูเปอร์โนวามีเพียงเจ็ดครั้งเท่านั้นที่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าแบบมีสักขีพยานมากมาย ที่ไกลที่สุดคือ เอส เอ็น หนึ่งเก้าแปดเจ็ด เอ ระเบิดเป็นซูเปอร์โนวาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด เป็นเมฆแมกเจลแลนใหญ่อยู่ห่างออกไป หนึ่งแสนหกหมื่น ปีแสง แคลปเนบูราอยู่ใกล้เราที่สุด แต่ก็ยังอยู่ห่างออกไป หกพันห้าร้อย ปีแสงจากโลก หากเทียบกันบีเทลจูสอยู่ใกล้เพียง หกร้อยสี่สิบ ปีแสงเท่านั้น หากบีเทลจูสเกิดซูเปอร์โนวาขึ้น มันจะเป็นการระเบิดที่ใกล้ที่สุดเท่าที่เราเคยเผชิญมา มันใกล้ขนาดไหน ถ้าหากบีเทลจูสเกิดการระเบิดซูเปอร์โนวาขึ้น มันจะเป็นภัยต่อโลกหรือไม่ เบาะแสที่ช่วยเราหาคำตอบอยู่ที่นี่ครับ ในอาร์เจนตินา ขับรถสองชั่วโมงจากทางเหนือของเมืองซานฮวน หลังจากนั้นก็ข้ามลำธารไป นักธรณีวิทยาจากมหาวิทยาลัยแห่งชาติโคโดบา จังหวัดโคโดบานำเราไปยังที่นั่น
Yo no lo veo fallado. No, no, está contigo. Llega hasta la, hasta la, hasta la cima. Y si vos continúas el perfil contra el cielo, ¿ves? Hasta abajo, mira, allá ese estrato de allá.
ชั้นหินที่นี่มีรูปร่างนี้น่าจะเกิดประมาณช่วง สี่ร้อยห้าสิบ ถึง สี่ร้อยสี่สิบ ล้านปีก่อนนะครับ มันอยู่ในช่วงปลายยุคน่าจะออโดวิเชียน มันคงจะเคยได้เห็น ส่วนต่างๆของโลกระหว่างเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นนะครับเออ ผมคิดว่างั้นครับ
สี่ร้อยล้านปีที่แล้ว ไดโนเสาร์ยังคงมีชีวิตอยู่ในโลก มีมอสบางส่วนเติบโตบนดิน ในที่ที่สัตว์อยู่ไม่ได้ วาคาริพบบางอย่าง
ดูสิผมเจออะไร
โอ้ว้าว <laughs>
มันคือฟอสซิลของไทโลไบต์ ในเวลาที่ชั้นหินได้ก่อตัวขึ้น ท้องทะเลเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตชนิดต่างๆและไทโลไบต์มีอยู่จำนวนมาก มีชนิดที่อาศัยอยู่ในทะเลลึก และชนิดที่อยู่ใกล้ผิวน้ำ ท้องทะเลเต็มไปด้วยไทโลไบต์ชนิดต่างๆ เมื่อนำเอาฟอสซิลของไทโลไบต์มาเปรียบเทียบกับหินของศูนย์วิจัย ความจริงที่น่าสนใจก็กระจ่างขึ้น ชั้นหินที่มีอายุมากกว่า สี่ร้อยสี่สิบ ล้านปี ถูกค้นพบทั้งชนิดในทะเลลึกและชนิดน้ำตื้น แต่ในชั้นหินที่มีอายุน้อยกว่า สี่ร้อยสี่สิบ ล้านปี จะพบเพียงชนิดน้ำลึกเท่านั้น
การสูญพันธุ์แบบเฉพาะเจาะจงยังคงเป็นปริศนานะครับ ผมหมายถึงทำไมมันจึงต้องคัดเลือก ทำไมมันจึงเกิดขึ้น ดังนั้นจึงเรียกได้ว่าเป็นการสูญพันธุ์ในระดับใหญ่ของ ทิโลไบต์ ที่เรียกสายพันธุ์นี้ว่าชนิดชนิดน้ำตื้นนะครับ
นักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งชื่อว่า การระเบิดซูเปอร์โนวาเป็นสาเหตุให้ไทโลไบต์ชนิดน้ำตื้นสูญพันธุ์ ไบรอัน โทมัส นักดาราศาสตร์ฟิสิกส์แห่งมหาวิทยาลัยวอชเบิร์นในอเมริกา
ในยุคการสูญพันธุ์ออโดวิเชียนเมื่อ สี่ร้อยสี่สิบ ล้านปีก่อนนะครับ สิ่งมีชีวิตที่มีจำนวนมากที่สุดคือโทโลไบต์เหตุผลหลักสำหรับเรื่องนี้คือการลดลงของโอโซนทำให้รังสีส่งผลกระทบโดยตรงต่อสิ่งมีชีวิตครับ
เมื่อดาวขนาดใหญ่เกิดระเบิดแบบซูเปอร์โนวาขึ้น มันจะปลดปล่อยรังสีพลังงานสูงที่ระเบิดออกมาในรูปของรังสีแกมมา การใช้ทฤษฎีการคำนวณ โทมัสสามารถแสดงให้เห็นการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมเมื่อเกิดการกระทบของรังสีแกมมา
รูปนี้แสดงให้เห็นถึงการลดลงของโอโซนของโลกครับ ซึ่งทำให้เกิดการลดลงอย่างรวดเร็วของชั้นโอโซน ซึ่งลดลงจนถึง สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดนะครับ และจึงจะเพิ่มขึ้นช้าๆ ใช้เวลามากกว่า สิบ ปีครับ
นี่คือสิ่งที่โทมัสคิดว่าเกิดขึ้นกับไทโลไบต์ โลกมีชั้นโอโซนปกป้องรังสีอัลตราไวโอเลตจากดวงอาทิตย์ เมื่อรังสีแกมมาเกิดขึ้นจากการระเบิดซูเปอร์โนวากระทบกับโลก ชั้นโอโซนของโลกก็ถูกทำลายลง ทำให้รังสีที่เป็นอันตรายของดวงอาทิตย์สามารถส่องมายังพื้นโลกและทะเลได้ โทมัสเชื่อว่านี่เป็นสาเหตุให้ไทโลไบต์ในน้ำตื้นถูกฆ่าตาย แต่ชนิดในน้ำลึกที่รังสี ยู วี ส่องไม่ถึงพวกมันจะรอด
เมื่อชั้นบรรยากาศถูกทำลายลง แสงอัลตราไวโอเลตจากดวงอาทิตย์ผ่านชั้นบรรยากาศลงมา และ ดี เอ็น เอ และโมเลกุลอย่างเช่นโปรตีนของสิ่งมีชีวิต ที่ได้ถูกรังสีอัลตราไวโอเลตจะถูกทำลายลง ใช่แล้วครับ เหตุผลที่มันตายนะครับ
โทมัสระบุว่าการตายของดาวยักษ์ส่งผลกระทบอย่างมากกับสิ่งมีชีวิตบนโลกในยุคโบราณ การระเบิดของบีเทลจูสที่ใกล้เข้ามา จะทำให้เราตกอยู่ในอันตรายหรือไม่ งานวิจัยที่ผ่านมาแสดงให้เห็นว่าเมื่อดาวตายลง รังสีแกมมาที่มีความรุนแรงสูงจะถูกปลดปล่อยออกมาและทำมุมกับแกนหมุนสององศา ซึ่งกุญแจสำคัญอยู่ที่ทิศทางของแกนบีเทลจูสที่ทำกับโลก การสำรวจจึงมีการวัดแกนหมุนของบีเทลจูส กล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลถูกใช้ในการศึกษาดาวยักษ์ กล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลทำการวัดความเร็วที่จุดศูนย์กลางของพื้นผิวดาวเคลื่อนที่ การวัดความเร็วที่จุดศูนย์กลางนี้เป็นครั้งแรกที่มีการไขปริศนาแกนหมุนของบีเทลจุยส์แกนของดาวต่างจากโลกประมาณ ยี่สิบ องศา
ถ้านี่คือขั้วของดาวบีเทลจุยส์และแสดงให้เห็นทิศทางที่มุ่งไปยังโลกนั้นไม่ได้มีทิศทำมุมโดยตรงกับลำแสงนะครับมันจะคาดไปประมาณ ยี่สิบ องศานะครับ ดังนั้นลำแสงที่มุ่งสู่อวกาศเนี่ยมันจะไม่โดนเราอย่างสิ้นเชิง
เมื่อบีเทลจุยส์ระเบิด ดูเหมือนว่าโลกจะปลอดภัยจากอันตรายแล้วเราจะได้เห็นอะไรเมื่อบีเทลจุยส์เกิดระเบิดขึ้น
At the edge, it's more,
ทีมของเคนอิจิโนโมโตะ
much more.
จากมหาวิทยาลัยโตเกียวใช้ทฤษฎีที่อาศัยการคำนวณ
You said it's more like
แสดงให้เห็นว่าบีเทลจุยส์จะเปลี่ยนสี อุณหภูมิ และรูปร่างหลังจากการระเบิด
Undulation of the wind is uh, one million years.
นี่คือแบบจำลองของผลการทดลอง ช่วงสุดท้ายที่มาถึงของบีเทลจุยส์ดาวในพลานยักษ์ใหญ่สีแดง จะเปลี่ยนจากสีแดงเป็นน้ำเงิน ตามอุณหภูมิที่เพิ่มขึ้น หลังจากนั้นหนึ่งชั่วโมงบีเทลจุยส์จะถูกเผาจนสว่างไสวกว่าดาวอื่น จนไม่มีใครสังเกตเห็นสามชั่วโมงหลังจากการระเบิดความสว่างของดาวนั้นจะสว่างกว่าดวงจันทร์เป็นร้อยเท่าแม้ยามกลางวันมันก็จะยังสว่างอยู่บนท้องฟ้าคาดการณ์ว่าความสว่างนี้ยาวนานถึงสามเดือน รอบบีเทลจูส ก๊าซที่ดาวปล่อยออกมาตอนที่มันตายสะท้อนแสงอันรุนแรงของซูเปอร์โนวาและสว่างเรืองรอง หลังจากนั้นสี่เดือนดาวเริ่มเปลี่ยนสีอีกครั้ง เมื่ออุณหภูมิลดต่ำลง มันจะเปลี่ยนจากสีน้ำเงินเป็นสีส้ม ก๊าซกระจุกกันเป็นกลุ่มเป็นชั้นเหนือดวงดาวเหมือนกับดอกไม้บาน ในที่สุด ขณะที่อุณหภูมิลดต่ำลงดาวกลายเป็นสีแดงและค่อยๆจางหายไป สี่ปีต่อมาบีเทลจูสจะไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าอีก กลุ่มดาวในพลานจะสูญเสียดาวยักษ์ของมันไปตลอดกาล หลังจากนั้นอีกไม่กี่ร้อยปี เป็นไปได้ที่จะได้เห็นซากที่เหลืออยู่กระจัดกระจายของบีเทลจูสและก๊าซของเนบูลาจะสะท้อนแสงอยู่ในระยะทางที่ไกลออกไป
หาได้ยากมากครับ เออที่เราจะได้เห็น ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกอย่างจากดาว ดังนั้น หากบีเทลจุยส์ เกิดระเบิดขึ้นมานะครับ และ <laughs> เราอยู่ถึงได้เห็นเวลานั้นก็นับว่าเราร่วมอยู่ในประวัติศาสตร์นะครับ
ประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา เราไม่เคยได้เห็นซูเปอร์โนวาที่ใกล้แบบนี้ แต่มันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เดือนมกราคมปี สองพันสิบเอ็ด บทความที่กลายเป็นหัวข้อที่มีการพูดถึงในอินเทอร์เน็ตระบุว่า บีเทลจูสจะระเบิดขึ้นในปี สองพันสิบสอง แต่ไม่มีใครเชื่อจริงๆ สิ่งอำนวยความสะดวกในญี่ปุ่นที่สามารถตรวจวัดการระเบิดก่อนที่จะสังเกตเห็นได้เป็นที่ดึงดูดความสนใจไปทั่วโลก มันตั้งอยู่ใต้ดินลึกลงไป หนึ่งพัน เมตร ระหว่างภูเขาในเขตกิฟุ นี่คือซูเปอร์คาเมโอเคนเดะ ซูเปอร์คาเมโอเคนเดะ อุปกรณ์ที่ตรวจวัดอนุภาคนิวตริโนที่ลอยมาจากอวกาศ ถังของมันประกอบด้วยตัวตรวจวัดนับหมื่นก่อนการระเบิดซูเปอร์โนวา นิวตริโนปริมาณมากจะถูกปล่อยออกมาจากแกนดาว นิวตริโนจากบีเทลจูส จะชนกับน้ำที่อยู่ในถังของซูเปอร์คาเมโอเคนเด และปลดปล่อยแสงกระพริบสีฟ้านับไม่ถ้วน อย่างเร็วที่สุด การระเบิดอาจจะเกิดขึ้นเพียง สองถึงสาม ชั่วโมงหลังเกิดการกระพริบ ด้วยความสะดวกง่ายดาย จึงต้องมีการฝึกอบรมเพื่อให้แน่ใจว่าวัดการระเบิดได้
ฮัลโหลสวัสดีครับ เกิดสัญญาณเตือนการระเบิดขึ้นนะครับ โปรดมาประชุมด้วยครับ
เมื่อนิวตริโนปริมาณมากถูกตรวจวัดได้ นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกจะทำการวิดีโอคอนเฟอเรนซ์เพื่อทำการวิเคราะห์ข้อมูล
小林さん、中山さん、関谷さん、myself.
ทันทีที่การระเบิดซูเปอร์โนวาถูกยืนยัน นักสำรวจจากทั่วโลกจะได้รับการแจ้ง
เมื่อนิวทริโนถูกปล่อยออกมานะครับการระเบิดอาจจะได้เห็นหลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมงไม่มีประโยชน์ที่จะรายงานเลยครับเพราะมันจะระเบิดก่อนข่าวจะไปถึงด้วยการมีกล้องโทรทัศน์ต่างๆจับภาพช่วงเวลานั้นนั่นคือสิ่งที่สำคัญนะครับเพราะแหล่งต่างๆจะรู้ก่อนที่ข่าวจะไปถึงนะครับดังนั้นการรายงานมันก็ไม่มีประโยชน์หรอกครับ เพราะไม่กี่ชั่วโมงมันก็จะระเบิดแล้ว ดังนั้นจึงเป็นการต่อสู้กับเวลาในการส่งข่าวและเวลาในการส่งข้อมูลนั่นเองครับ
นักวิทยาศาสตร์รอบโลกกำลังใจจดใจจ่อกับการระเบิดของบีเทลจูส
การระเบิดซุปเปอร์โนวาที่ใกล้ๆกับเรา นับว่าเป็นเหตุการณ์ที่หาได้ยากนะครับ ครั้งหนึ่งในรอบแสนปีเลย หากเราสามารถจับภาพเหตุการณ์นั้นไว้ได้ จะเป็นเอ่อ งานวิจัยที่ล้ำค่ามากๆเลยครับ
มันใกล้พอที่จะเป็นจุดงดงามบนท้องฟ้าหากเกิดระเบิดซูเปอร์โนวาเราอาจจะได้เห็นในตอนกลางวันนะครับ
เออมันเป็นเรื่องที่เยี่ยมมากที่จะได้เห็นนะครับได้เห็นการระเบิดครั้งใหญ่สว่างมากผมดีใจมากๆที่ได้เห็นขอสักครั้งในชีวิตครับ
บีเทลจูสทำให้เราหลงไหลมันเพราะสีแดงสว่างไสว มันเป็นยักษ์ใหญ่ ที่มีลูกโป่งขนาดยักษ์ มีทั้งฝุ่นและก๊าซที่มีพลังส่ายไปมา แต่ในไม่ช้ามันต้องพบกับจุดจบในการระเบิดครั้งใหญ่